ผมอยากบอกท่านประธานอย่างนี้ครับว่าไม่มีใครอยากโดนน้ำท่วมครับแต่เพราะบ้านของเขาอยู่นอกแนวคันกั้นน้ำหรืออยู่ในพื้นที่ทุ่งรับน้ำเขาจึงไร้ทางเลือกจำใจต้องรับน้ำไปอย่างช่วยไม่ได้แถมพอน้ำท่วมแล้วครับหน่วยราชการยังบอกเขาว่าน้ำท่วมเป็นวิถีชีวิตท่านประธานครับ ไม่มีน้ำท่วมใดเป็นวิถีชีวิตหรอกครับท่านประธานเหนื่อยยกของหนีน้ำยกของไม่ทันของก็เสียหายหลายคนต้องอพยพไปเช่าบ้านอยู่ ผู้สูงอายุผู้ป่วยห่างหมอการเดินทางยากลำบาก เรียนท่านประธานที่เคารพครับผมเจษฎาดนตรีเสนาะครับ ผู้แทนราษฎรปทุมธานีเขต2พรรคก้าวไกลคนปทุมลุ่มน้ำเจ้าพระยาครับ วันนี้ผมจะขอร่วมอภิปรายพรบงบประมาณรายจ่ายปี 2568 ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับน้ำครับท่านประธานเราไปกันเลยครับในครึ่งปีแรกครับเราต้องเผชิญกับ2ปรากฏการณ์สำคัญครับก็คือภาวะโลกร้อนและปรากฏการณ์เอลนิโญนะครับที่ส่งผลกระทบให้ ไทยอากาศร้อนมากๆครับจนหลายคนเรียกว่าภาวะโลกเดือดครับท่านประธานทำให้อากาศร้อนจัด ฝนทิ้งช่วงนาน อัตราการระเหยของน้ำสูงอ่างเก็บน้ำหลายแห่งแห้งขอดขาดแคลนน้ำดิบในการผลิตน้ำประปาและการเกษตร น้ำเค็มลุกล้ำนะครับผมมีตัวอย่างที่ชัดเจน จากปรากฏการณ์ ผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนิโญครับโดยผมได้รับข้อมูลจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยว่าอัตราการเติบโตดัชนีผลผลิตผลไม้เศรษฐกิจใน 4 เดือนแรกของปีนี้ลดลงถึง 67% ครับมาจากภาคตะวันออกที่ต้องเผชิญกับเอลนิโญทำให้ฝนน้อยลงถึง 46% และคาดการณ์อีกว่าฤดูผลไม้ภาคใต้ปีนี้ผลผลิตจะลดลง 22-26% ครับเมื่อเทียบกับปีก่อนในช่วงครึ่งปีหลังตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับเราจะเผชิญกับปรากฏการณ์ลานิญา ที่เกิดขึ้นพร้อมกับช่วงฤดูฝนพอดิบพอดีครับส่งผลให้มีฝนตกมากกว่าปกติและเราอาจจะต้องเผชิญกับน้ำท่วมหนักในหลายพื้นที่ครับท่านประธานเมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ผมจึงไปดูในเล่มงบประมาณว่ามีการจัดงบจัดโครงการอย่างไรสอดคล้องกับสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่หรือไม่แต่สิ่งที่ผมเจอคือความน่าห่วงน่ากังวลครับท่านประธานต่อการจัดทำงบประมาณแบบนี้ ผมจะเล่าให้ท่านประธานฟังผ่านความห่วงกังวล7ห่วงดังนี้ครับห่วงแรกเลยครับท่านประธาน ห่วงที่1ก็คือเรื่องของน้ำประปาครับ ผมจะอภิปรายในประเด็นเรื่องของน้ำต้นทุนที่จะใช้ในการผลิตน้ำประปาส่วนเรื่องคุณภาพนั้นสสอิทธิพลเพื่อนผู้แทนราษฎรของผมได้อภิปรายไปแล้ว ท่านประธานครับในงบปี 68 รัฐบาลตั้งเป้าไว้ว่าจะจัดหาน้ำดิบสำหรับการผลิตน้ำประปาเพิ่มขึ้น6ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับ ภาวะภัยแล้งที่เรากำลังเผชิญอยู่โดยเฉพาะทางภาคอีสานและทางภาคใต้ที่ขาดแคลนน้ำดิบอย่างมากในเดือนมีนาและเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับแต่สิ่งที่สำคัญคือเรายังขาดแผนสำรองในการจัดหาน้ำดิบเพื่อผลิตน้ำประปาผมยกตัวอย่างที่ชัดเจน2ตัวอย่างครับตัวอย่างแรกครับหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ครับ มีปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำดิบมานาน ในยามวิกฤตประชาชนต้องซื้อน้ำจากภูเก็ตผ่านเรือครับที่คิวละ 50 บาท จากปกติราคาที่อำเภอเมืองกระบี่อยู่ที่คิวละ 30 บาทเท่านั้นครับ ตัวอย่างที่2ครับเกาะกลางตำบลคลองประสงค์จังหวัดกระบี่ที่เกิดวิกฤตน้ำประปาไม่ไหลครับขาดแคลนแหล่งน้ำสำรอง ประชาชนต้องใช้น้ำบ่อตื้นบนเกาะที่มีปริมาณน้อยไม่พอใช้เกาะลันตาเกาะมุกเกาะลิบงเกาะล้านและอีกหลายเกาะก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกันงบเกี่ยวกับน้ำปี 68 ตั้งไว้ 5,600 ล้านบาทครับแต่ผมยังไม่เห็นโครงการที่แก้ปัญหาเร่งด่วนเหล่านี้ผมจึงขอเสนอทางแก้ไข 3 ทางครับ 1. จัดงบขุดบ่อบาดาลให้กับประชาชนในพื้นที่ 2. หาแหล่งเก็บน้ำเพิ่มเติมโดยเร็วเพื่อให้ทันกับฝนจากลานินญา 3. จัดหาน้ำดิบราคาถูกให้กับประชาชนในพื้นที่ในยามวิกฤตครับ ห่วงที่ 2 ครับท่านประธาน พื้นที่การเกษตรในเขตชลประทานปัจจุบันประเทศไทยมีเขตชลประทานประมาณ 42 ล้านไร่ครับแต่รัฐบาลวางเป้าหมายไว้ว่า จะมีเขตชลประทาน 60 ล้านไร่ภายในปี 2580 ซึ่งเหลือเวลาอีก 13 ปีกับเป้าหมาย 18 ล้านไร่ เท่ากับว่าเราต้องพัฒนาพื้นที่เพิ่มขึ้นปีละ 1.4 ล้านไร่ แต่เป้าที่ตั้งในปี 68 นั้นกลับมีพื้นที่ที่ถูกพัฒนาเพียง 200,000 กว่าไร่เท่านั้น แล้วเราจะถึงเป้าหมายกันกี่โมงครับท่านประธาน นอกจากการขยายพื้นที่ชลประทานใหม่แล้วกรมชลประทานยังมีการปรับปรุงงานชลประทานในพื้นที่ชลประทานเดิม ที่ได้รับงบประมาณทั้งหมด 11,500 ล้านบาท เพื่อให้พื้นที่ชลประทานเดิมได้รับการปรับปรุงทั้งหมดประมาณเกือบ 1 ล้านไร่ครับโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับและสำคัญมากแต่มีข้อกังวลครับการตั้งเป้าตัวชี้วัดงบ 11,500 ล้านบาทนี้กลับไม่ได้ชี้แจงให้เห็นชัดๆว่า ประสิทธิภาพของระบบชลประทานจะดีขึ้นอย่างไร จะประหยัดน้ำประหยัดไฟได้อย่างไร พี่น้องเกษตรกรจะได้รับน้ำอย่างทั่วถึง และทันการขึ้นหรือไม่ ผมอยากให้รัฐบาลระบุถึงผลลัพธ์การใช้เงินหมื่นกว่าล้านบาทให้ชัดเจนกว่าจำนวนไร่ที่ได้รับการปรับปรุงตามเล่มงบประมาณ ผมขอยกตัวอย่างโครงการที่เห็นว่ามีประสิทธิภาพ2โครงการครับท่านประธานโครงการแรกครับโครงการพัฒนาระบบส่งน้ำและกระจายน้ำคลองสองขวาที่กลุ่มผู้ใช้น้ำ ออกแบบสถานีสูบน้ำและคลองส่งน้ำร่วมกับกรมชลประทานทำให้สามารถเพิ่มขีดความสามารถในการส่งน้ำในขนาดพื้นที่ 22,000 ไร่ให้ได้รับน้ำพร้อมกันในระยะเวลาเพียง2สัปดาห์จากเดิมใช้เวลา2เดือน ทำให้ประหยัดน้ำเพิ่มขึ้น 50% ประหยัดค่าเชื้อเพลิง ถึง 80-90% ครับตัวอย่างที่2นะครับคือมีการตกลงกันในกลุ่มผู้ใช้น้ำของคลองสองขวาว่าเมื่อพื้นที่ 22,000 ไร่ ได้ทำนาและเก็บเกี่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะไม่มีการทำนาปรัง เพื่อช่วย ลดความเสี่ยงจากการขาดน้ำในภาวะเอลนิโยครับห่วงที่3ครับพื้นที่เกษตรนอกเขตชลประทานจากความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงขึ้นทำให้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่นอกเขตชลประทานมีความเสี่ยงภัยแล้งมากขึ้นครับท่านประธานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ประเมินพื้นที่เสี่ยงภัยแล้งปี 66/67 ไว้ที่ 16.5 ล้านไร่แต่พื้นที่นอกเขตชลประทานที่ได้รับการจัดหาน้ำจากงบปี 68 กลับมีไม่ถึง 200,000 ไร่ครับท่านประธาน ซึ่งคิดเป็นเพียง 1.2% ของพื้นที่เสี่ยงภัยแล้งที่ได้คาดการไว้และโดยรวมได้รับงบทั้งหมด 6,900 ล้านบาท เพราะฉะนั้น ผมเชียร์ให้รัฐบาลจัดงบประมาณเพื่อเพิ่มการเข้าถึงแหล่งน้ำในเขตพื้นที่นอกเขตชลประทาน แต่ขณะเดียวกันผมก็ขอ ตั้งข้อสังเกตที่อยากจะฝากไปถึงรัฐบาลว่า ช่วยทบทวนและปรับปรุงโครงการให้สอดคล้องกับการใช้งานจริงได้สัก3ตัวอย่างครับตัวอย่างแรกครับโครงการก่อสร้างแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานของกรมพัฒนาที่ดินครับที่ได้รับวงเงิน427ล้านบาทก่อสร้างบ่อน้ำ 23,000 บ่อพื้นที่ทางการเกษตรได้รับประโยชน์ 46,000 ไร่ครับโดยมีเกณฑ์ข้อหนึ่งที่กำหนดเรื่องความลึกไว้ที่อย่างน้อย 2.1 เมตรครับซึ่งผมมีความห่วงว่าหากความลึกของบ่อไม่มากพอจะไม่สามารถกักเก็บน้ำได้ตลอดทั้งปีเพราะตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วครับท่านประธานอัตราการระเหยของน้ำมีการระเหยวันละ1เซนติเมตร ฉะนั้นการขุดบ่อลึกเพียง 2.1 เมตรอาจทำให้เกษตรกรมีน้ำใช้เพียงไม่กี่เดือนผมจึงฝากให้รัฐบาลช่วยดูแลว่าจะออกแบบบ่อน้ำในโครงการนี้ อย่างไรให้สามารถเก็บน้ำได้พอเพียงตัวอย่างที่2ครับท่านประธานโครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด60ไร่ของกรม ทรัพย์น้ำบาดาลมีการตั้งหลักเกณฑ์การประเมินขอโครงการไว้ว่าจะต้องได้อัตราน้ำเฉลี่ย 7-10 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงหรือมากกว่านั้นซึ่งผมเห็นว่ากฎเกณฑ์ข้อนี้อาจทำให้ไม่สามารถใช้งานได้จริงผมจะอธิบายให้ท่านประธานฟังอย่างนี้ครับสมมติเราได้น้ำอัตราเฉลี่ย10ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมครับท่านประธาน1วันเราเดินเครื่องสูบน้ำ8ชั่วโมงเท่ากับเราได้น้ำ80ลูกบาศก์เมตร ดังนั้นใน1เดือนเราจะสูบน้ำได้ 2,400 ลูกบาศก์เมตร พื้นที่ขนาด60ไร่เราเอา60หารครับท่านประธานจะได้เฉลี่ยน้ำไร่ละ40ลูกบาศก์เมตรต่อเดือนหรือไร่ละ 1.3 เมตร 1.3 ลูกบาศก์เมตรต่อวันเท่านั้น เพราะฉะนั้นจึงเห็นได้ว่าปริมาณที่ได้รับเป็นปริมาณที่น้อยมากครับจึงอาจไม่เพียงพอสำหรับพืชหลายชนิด แม้กระทั่งแตงโมที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพืชที่ต้องการน้ำน้อยยังต้องการน้ำวันละอย่างน้อย5ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ครับท่านประธานเมื่อเป็นเช่นนี้รัฐบาลจะต้องคิดต่อนะครับว่า ควรจะแนะนำเกษตรกรให้เลือกชนิดพืชที่ปลูกอย่างไรหรือจะจัดระบบหมุนเวียนการใช้น้ำอย่างไรจึงจะสอดคล้องกับปริมาณน้ำที่ได้รับโครงการที่3ครับโครงการก่อสร้างฝายที่พบจำนวน4โครงการกระจายอยู่ใน3หน่วยงานได้แก่กรมทรัพย์น้ำบาดาลกรมทรัพยากรน้ำกรมพัฒนาที่ดินและสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมมีจำนวนฝายรวมทั้งสิ้น 1,352 แห่ง ได้รับงบประมาณรวมเกือบ860ล้านบาท ผมมีข้อกังวลว่าหากการก่อสร้างฝายยังเป็นในลักษณะต่างคนต่างทำเช่นนี้อาจทำให้ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศและฝายนั้นไม่มีประสิทธิภาพผมอยากให้รัฐบาลและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศครับมองภาพรวมทั้งหมด แล้วกำหนดจุดว่าจุดไหนเหมาะสำหรับการกักเก็บน้ำจุดไหนเหมาะที่จะสร้างฝายและจุดไหนไม่เหมาะที่จะสร้างฝายครับห่วงต่อไปครับท่านประธานห่วงที่4ครับเรื่องน้ำท่วมและอุทกภัยครับในปี68รัฐบาลจัดสรรงบประมาณสำหรับแผนป้องกันน้ำท่วมเกือบ 20,000 ล้านบาท โดยตั้งเป้าที่จะมีพื้นที่น้ำท่วมลดลง 490,000 ไร่ ซึ่งสอดคล้องกับตัวเลขการประเมินของวิจัยกรุงศรีที่ว่าในปี 67 ประเทศไทยจะมีพื้นที่เสี่ยงเกิดอุทกภัย 1 ถึง 1.7 ล้านไร่ แต่ผมมีข้อกังวลในเรื่องของระยะเวลาในการดำเนินโครงการหลายจุดครับโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมเป็นประจำที่จะทันกับฝนตกจากลานิญาหรือไม่นะครับ ตัวอย่างแรกนะครับเขื่อนหน้าวัดเชิงเลนจังหวัดนนทบุรีที่เพิ่งพังลงเมื่อสัปดาห์ก่อนครับท่านประธานไม่รู้ว่าจะซ่อมแซมให้ทันกับฤดูน้ำหลากปีนี้หรือเปล่า2ครับหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคกลางไม่ว่าจะเป็นชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาเป็นจังหวัดที่ถูกบังคับให้ท่วมเพราะเป็นปราการด่านสุดท้ายก่อนที่น้ำจะเข้ากรุงเทพและเป็นจังหวัดที่ทุ่งรับน้ำยังใช้งานอยู่เรื่อยๆ รัฐบาลจะต้องวางแผนควบคุมปริมาณน้ำไม่ให้น้ำสูงจนเกินไปและมีมาตรการเยียวยาที่เหมาะสม 3. มีการจัดการจราจรทางน้ำของแม่น้ำชีและแม่น้ำมูล ไม่ให้น้ำมาไหลเจอกันที่จังหวัดอุบลในเวลาเดียวกัน 4. ผมยกตัวอย่างอีกตัวอย่างนะครับบ้านผมเองครับปทุมธานีในปี 65 ครับมีเหตุการณ์น้ำท่วมรังสิตจากเหตุระบายน้ำไม่ทันเพราะเครื่องสูบน้ำใช้การได้ไม่ครบครับบางตัวรอซ่อมแต่ซ่อมไม่เสร็จก่อนฤดูน้ำท่วม ดังนั้นในพื้นที่เสี่ยงภัยประจำเหล่านี้รัฐบาลจำเป็นต้องตรวจสอบดูแลอุปกรณ์โครงสร้างที่ใช้ป้องกันน้ำท่วมให้ใช้งานได้เสมอตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าถึงฤดูฝนและจุดที่มีความเสี่ยงสูงจะต้องมีศูนย์อพยพที่สะอาดปลอดภัยไม่ใช่กางเต็นท์ให้ประชาชนอยู่ริมถนนครับท่านประธาน ห่วงที่5ครับระบบการแจ้งเตือนภัยน้ำท่วมโดยปกติแล้วจะเริ่มจากสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำหรือสสน.ที่จะรวบรวมข้อมูลประมวลผลสังเคราะห์ ข้อมูลที่มาจากหลายหน่วยงานและส่งต่อข้อมูลไปยังกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.โดยศูนย์เตือนภัยแห่งชาติจะเข้าทำการเตือนออกไปสู่ประชาชน แต่ก็มีปัญหาหลายประการครับท่านประธานประการแรกนะครับการแจ้งเตือนภัยถูกทำโดยหลายหน่วยงานครับส่งผลให้ประชาชนเกิดความสับสนไม่รู้ว่าจะใช้ข้อมูลจากใครดีจึงต้องปรับปรุงให้เกิดความเข้าใจที่ชัดเจนและไม่ก่อความสับสนตัวอย่างที่2ครับ สถานีเก็บข้อมูลและหอเตือนภัยทุกแห่งต้องใช้การได้ดีบางหน่วยงานมีสถานีเก็บข้อมูลชำรุด หลายแห่งควรรีบแก้ไขให้กลับมาใช้ได้โดยเร็วโดยเฉพาะสถานีที่อยู่บนที่สูงและเสี่ยงต่อภัยพิบัติสูงซึ่งสำคัญมากในการเตือนภัยน้ำท่วมฉับพลันซึ่งจะต้องสามารถส่งข้อมูลได้อย่างน้อยทุก1ชั่วโมงแต่ถ้าจะให้ดีก็ขอแบบเรียลไทม์ทุก15นาทีครับท่านประธานครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือการบูรณาการและเชื่อมโยงระบบคาดการณ์และเตือนภัยของแต่ละหน่วยงานให้ชัดเจนมีประสิทธิภาพเช่นนำโครงการมารวมกันไว้ในแผนบูรณาการงบประมาณหรือมีการบริหารจัดการข้อมูลน้ำด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผมมีตัวอย่างที่เห็นเป็นรูปธรรมครับก็คือศูนย์ข้อมูลน้ำระดับจังหวัดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่หรืออบจ.แพร่นะครับที่ร่วมกับสสน.ทำให้อบจ.แพร่สามารถ รับทราบข้อมูลแบบเรียลไทม์และแจ้งเตือนไปยังช่องทางท้องถิ่นที่มีทำให้เกิดการแจ้งเตือนภัยที่แม่นยำถูกต้องรวดเร็วนำไปสู่การปฏิบัติได้จริงในงบปี 68 นี้สสน.ของงบประมาณ30ล้านบาทเพื่อที่จะพัฒนายกระดับ ศูนย์ข้อมูลน้ำ16จังหวัดผมสนับสนุนให้มีศูนย์ข้อมูลน้ำระดับจังหวัดในทุกจังหวัดที่มีพื้นที่เสี่ยงภัยครับท่านประธาน เรื่องนี้เราต้องรีบตัดสินใจครับเพื่อให้ทันกับภาวะโลกร้อนอย่างน้อยก็ขอให้มีศูนย์ข้อมูลน้ำทุกจังหวัดในปี 70 ครับท่านประธานครับเรื่องของการรับมือภัยพิบัตินั้นสิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คือการเตรียมตัวและเตรียมพร้อมเพื่อลดผลกระทบอันมหาศาลอย่างน้ำท่วมใหญ่ในปี 54 เราจึงต้อง นำเทคโนโลยี ที่เรียกว่าระบบสนับสนุนการตัดสินใจ Decision Support System หรือ DSS มาช่วยนะครับซึ่งในปีนี้สทนช.ของงบในโครงการพัฒนาระบบ DSS นี้มา2โครงการนะครับงบประมาณรวม115ล้านบาทแต่ครม.อนุมัติให้เพียง41ล้าน ซึ่ง นั่นก็อาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงในการเตือนภัยและการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบได้ครับท่านประธาน ห่วงที่6ครับการจ่ายเงินเยียวยาครับท่านประธาน ผมอยากบอกท่านประธานอย่างนี้ครับว่าไม่มีใครอยากโดนน้ำท่วมครับแต่เพราะบ้านของเขาอยู่นอกแนวคันกั้นน้ำหรืออยู่ในพื้นที่ทุ่งรับน้ำเขาจึงไร้ทางเลือกจำใจต้องรับน้ำไปอย่างช่วยไม่ได้แถมพอน้ำท่วมแล้วครับหน่วยราชการยังบอกเขาว่าน้ำท่วมเป็นวิถีชีวิตท่านประธานครับ ไม่มีน้ำท่วมใดเป็นวิถีชีวิตหรอกครับท่านประธานเหนื่อยยกของหนีน้ำยกของไม่ทันของก็เสียหายหลายคนต้องอพยพไปเช่าบ้านอยู่ ผู้สูงอายุผู้ป่วยห่างหมอการเดินทางยากลำบากโดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ในทุ่งรับน้ำมีค่าเรือค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากครับท่านประธานและยังต้องมาเจอกับการเยียวยาล่าช้าเป็นเดือนๆเพราะต้องรอหน่วยงานสำรวจหลังน้ำลดเสียก่อนผมจึงเสนอให้รัฐบาลนำเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศที่แม่นยำไปใช้ในการกำหนดพื้นที่น้ำท่วมและมาตรการเยียวยาเพื่อให้รัฐบาลสามารถจ่ายเงินเยียวยาประชาชนได้ตั้งแต่วันแรกที่น้ำท่วมเลยครับท่านประธาน ห่วงสุดท้ายครับห่วงที่7ครับโครงการเฝ้าระวังคุณภาพน้ำบาดาลในพื้นที่ทิ้งขยะและกากอุตสาหกรรม ปี 67 ได้รับงบประมาณอยู่ที่104ล้านบาทครับแต่ในปี 68 กลับได้รับงบเพียง78ล้านบาท ซึ่งน้อยลงจากปีก่อน26ล้านบาททั้งที่ระยะหลังนี้เรามีเหตุที่ต้องเฝ้าระวังมลพิษปนเปื้อนกันหลายแห่งครับท่านประธานขอยกตัวอย่างเช่นโรงงานกักเก็บสารเคมีของบริษัทวินโปรเฟสจังหวัดระยองครับที่เพิ่งเกิดเหตุเพลิงไหม้ไปหรือการลักลอบฝังกลบสารเคมีของบริษัทเอกอุทัยจังหวัดเพชรบูรณ์ หรือการเฝ้าระวังกากแคดเมียมที่มีการขนย้ายไปยังจุดต่างๆและอาจกระทบกับน้ำใต้ดินซึ่งแน่นอนว่าจำเป็นต้องใช้งบประมาณเพิ่มขึ้น ในการเฝ้าระวังและการแก้ไขปัญหา อย่างครบถ้วนรวมถึงเป็นส่วนหนึ่งของหลักฐานสำคัญในการฟ้องร้องดำเนินคดี กับผู้ก่อมลพิษอีกนิดเดียวครับท่านประธานจะจบแล้วครับสุดท้ายนี้ครับท่านประธานผมขอย้ำถึงความสำคัญของการจัดสรรระบบงบประมาณด้านน้ำ ที่ควรมีเป้าหมายที่ชัดเจนประหยัดมีประสิทธิภาพเท่าทันต่อเหตุการณ์ในปัจจุบันและอนาคต โดยผมเสนอ เดี๋ยวผมมีข้อเสนอ3ประการครับประการที่1ครับจัดทำระบบบริหารจัดการข้อมูลและประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างเช่นระบบสนับสนุนการตัดสินใจหรือ DSS หรือระบบอื่นๆที่เกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนช่วยในทุกขั้นตอนของการบริหารจัดการน้ำครับ2ครับ กระจายอำนาจการบริหารการจัดการน้ำในพื้นที่ตนเองให้กับท้องถิ่นเพื่อที่จะได้ทำการเก็บข้อมูลได้ทั่วถึงรวดเร็วแม่นยำมีการแจ้งเตือนภัยที่เหมาะสมกับพื้นที่ตั้งศูนย์อพยพได้อย่างมีมาตรฐานและมีประสิทธิภาพรวมทั้งการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ตัวเองได้อย่างเหมาะสม 3. การวางแผนการรวมแผนที่เกี่ยวกับน้ำจากหลายหน่วยงานมาไว้ในแผนบูรณาการการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเพื่อให้การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศมียุทธศาสตร์มีทิศทางมีเป้าหมายมีการชี้วัดได้อย่างชัดเจนและเกิดประโยชน์สูงสุดกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนและถึงแม้ทุกโครงการจะไปอยู่ในแผนบูรณาการแล้วแต่การตรวจสอบก็ยังจำเป็นและเป็นสิ่งสำคัญเพื่อสร้างมาตรฐานให้กับประชาชนว่าโครงการที่อยู่ในแผนบูรณาการนี้จะมีประสิทธิภาพไม่ซ้ำซ้อนขอบพระคุณครับ